สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Socialcam ครับ วันนี้นาจาจะมา รีวิวการทำซูชิจากแป้งโดครับ ก็หลักๆก็จะมี แป้งโดครับ เป็นสีแล้วแต่ว่าเราจะทำอะไร แล้วก็จะมีพิมพ์มีจาน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากข้าว เราก็จะใช้แป้งโดสีขาวครับ จะมีพิมพ์มาให้ เราก็ ใช้มีดนะครับ ไม่เป็นอันตรายนะครับ ใช้มีดตัดแต่พอประมาณ แล้วก็ไปกดลงพิมพ์ทำข้าวนะครับ ใหญ่ไปไหม
ติดมือเลย
เล็กไปหน่อย เพราะนาจาซื้อชุดเล็กมานะครับ ก็กดให้แน่นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ พอแน่นแล้วเราก็เอาออกมานะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ข้าว คราวนี้ เราก็ทำอีกอันนึงเป็นอันประกบอีกข้างหนึ่งนะครับ
กระตุกเบา เอาพี่ดีพี่ดี
อีกคนมันน่ะเออป้อนลูกน้องกันนะอย่าให้มันร้องกันนะ ป้อนทำอะไรอ่ะ
เอาไม่ใช่ถือนะ
ก็จะได้ข้าวครับ ต่อไปเราจะมาทำหน้า <coughs> ซูชิกันนะครับ เริ่มจาก หน้าคลาสสิกเลยแล้วกัน จะเห็นกันทั่วไปเลยนะครับ จากแซลมอนครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้สีแดงหรือสีส้มนะครับ แต่สีส้มจะทำให้ อาหารดูเหมือนจริงแล้วก็ดูน่ากินนะครับ ทำเหมือนเดิมครับ เหมือนข้าวเลยครับ ใส่พิมพ์แล้วกด
ไม่สนใจเลยอ่ะนะ อืม
เสร็จแล้วปลาแซลมอน
สีให้ไฟมันไฟสีมึง หืมจะมึงบึ้มบึ้มเลย
มีแม่ด้วย
เอากินกินมาเนี่ย อาจารย์ป้อมาลองอย่ารีบกินนะมึงปากพองนะ
มีแม่
ถ่ายวิดีโออยู่ ครับ แล้วก็ หาทำสาหร่ายพันนะครับ ใช้สีน้ำตาลครับ หรือว่าสีเขียวก็ได้ครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ
นี่ ปูกูไหม้แล้ว
อย่าไปสนใจครับอย่าไปสนใจครับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบบนึงนะครับ
กำลังแกะเลย
เราก็นำสีน้ำตาลออกมา แล้วก็เอาออกมานิดหน่อยนะครับ
อืม เอา
ตามที่เราจะทำ
ก็จะไปแบบ
เราก็เอามา
คือหนูพอดี
ทำให้เป็นเส้นตรงๆนะครับ
ก็
น้ำอ่ะ
ยกมาเล่นข้างนอกมาลูกมา
มีถ่ายวิดีโออยู่อ่ะขอจบก่อนนะ
มันแคบลูก
ดูแล้วเดี๋ยวขอจบก่อนนะไหม
จะแดกกันแล้วแหละเดี๋ยวไปหาซื้ออย่างที่แดกได้
อืม
เสร็จแล้วครับหนึ่งอันต่อไป เราจะมาทำหน้า ไข่ปลากันนะครับ
ปั้นไว้ให้น้องเล่นหน่อย
ของระดับเบสิก
วานอยากปั้นไหม
อีกชนิดหนึ่ง
นะพี่วาน
คือไข่ปลา
เดี๋ยว
อยาก
เดี๋ยวพี่ป้อมาสอนป้า
ทำเหมือนเดิมครับเอา ทำข้าวก่อน
อยากกินดอกกามปู
โอ้มีอาหารจริงมาเสิร์ฟด้วยครับ
อยากกินจ้ะ
ไม่เกลียด กูนี่กลายเป็นส่วนเกินไม่มีที่นั่งเลย เดี๋ยว น่ะกล้วยทอด
ให้ข้าวเขาเคยกินเลย
มีใครให้กูนั่งเลย เดี๋ยวกูปิดพัดลมมากเลย ป้อถ้ามันตกพัดลมเป็นไรวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จานกินข้าวยังมึงอ่ะ
ตัง
กูอีกแล้วเหรอ
มันอยากกินอ่ะ
กูต้อง
มันล้อเลียนอ่ะ
กูต้องรับช่วงมึงอีกแล้วเหรอ จานหยิบถุงมาถุงอันนั้นอะถุงนั้นอะเห็นไหม เออเอามา
แม่หนูป้อนกลางปูหนูกินด้วย เบาๆ
เนี่ยให้พี่ป้อปั้นไว้ปั้นไว้หนูก็เล่นขายของไปเนี่ยไปแจก
แล้วก็ ของเรา
เดี๋ยวให้พี่ป้อสอนทำ
เดี๋ยวให้น้องมันปั้นมาเลย
อีกอันนึงเราจะทำเป็น
ทำอย่างนี้เลยพี่ป้อ
ป้อให้น้องกดเดี๋ยวป้อป้อปั้นเข้าบล็อกแล้วให้น้องกดมั่ง
มีถ่ายวิดีโออยู่
น้องรู้ได้
อีกอันนึงเราจะทำเป็นไข่ปลานะครับ สีเบสีคลาสสิกที่เห็นเลยจะเป็นสีแดงนะครับ
อ่า
นี่ นี่ครับสีแดง
เอาซอสป่ะ นะ
ถือดีๆหน่อย
เออใช่
ไม่หมูละเดี๋ยวแม่ไปตัดแจตู้
หนูชักจะรำคาญเด็กนะ มากเลยพอ มีพวกเด็กหนูบอกเงียบๆหน่อยต้อง
ดูนี่ไง
ก็ เสร็จแล้วออกมานิดนึง
อืม
นิดนึงนะครับ ใส่ลงมาข้างล่างสิ ใส่แค่พิมพ์ที่เป็นรูปนะครับที่เป็นจุดๆมันจะเป็นไข่ปลา
แม่คะ
จะกินดิ
อืม
ใช้เป็นที่ผ้าเลย
อืม
มันจะตัดแดดเที่ยงนะ
เดี๋ยวจะอะไรอ่ะนะ
เอาก็ทำสาหร่ายอันนึงนะครับ เอาไว้สำหรับพันรอบๆข้าว นิ้วอย่าบังสิ
โอเคป่ะ
แล้วเราก็นี่นะครับ ตัดออก ถ้าพอดีความกว้างของข้าวถึงไข่นะครับ แล้วก็วางไข่เลยครับ เราก็จะได้ซูชิ เบสิกเลยนะครับ ต่อไป เราจะมาทำ เครื่องเคียงกันครับ
เอา
เครื่องเคียงของเราอาหารญี่ปุ่นนะครับถ้าเป็นซูชิจะกินกับขิงดองครับ เราก็เอาสีส้มออกมานิดนึง
ด้วย
แล้วก็ ปั้น เป็นรูปทรงอะไรก็ได้นะครับ
แบบว่า
วงรีก็ได้แล้วเราเอามา ทำให้มันตรง เราก็ตัดขิงเป็นรูปต่างๆนะครับ แต่ขิงดองส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ก้อนซ้อนๆกันอยู่ในจานนะครับ
ทำไมพูดเสียงดังไม่ได้ ฉันจะตบ
อย่าไปเชื่อเลยเป็นนางมาร้าย
อันนี้ มันนี่ปั้นยังสวยกว่าเธอก็
ตอแหลนะ ตอแหลเนาะ เฮ้ย ฉันขายด้วยแล้ว ก็จะทั้งชิ้นเลย ทั้งชิ้นก็
ก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้การรีวิว เสร็จแล้วครับวันนี้การรีวิวการทำซูชิด้วยแป้งโด ก็ของนางจาก็เสร็จแล้วก็ขอจบไปที่นี้นะครับ
อะไรจ้ะ
วันนี้มีเด็กมาบ้านเยอะอย่าไปสนใจนะครับลูกเต้าเหล่าใครก็ไม่รู้นาจะขอจบการรีวิวแค่นี้ครับขอบคุณครับ